สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกพุทธศาสนา นั่นคือพระไตรปิฎกครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าข้างในตะกร้าทั้ง 3 ใบนี้ บรรจุความลับของชีวิตอะไรไว้บ้าง วันนี้เราจะมาย่อยให้ฟังแบบเข้าใจง่าย และเห็นภาพชัดเจนกันครับ ตะกร้าใบที่ 1 พระวินัยปิฎกรากแก้วของพระศาสนา เริ่มกันที่ตะกร้าใบแรก พระวินัย เปรียบเสมือนโครงสร้างและระเบียบที่ทำให้สังคมสงฆ์อยู่กันได้อย่างร่มเย็น แบ่งเป็น 5 คัมภีร์หลักครับ 1. มหาวิภังค์เจาะลึกกฎเหล็กหรือศีล 227 ข้อของภิกษุ เพื่อความสงบเรียบร้อย 2. ภิกขุณีวิภังค์ระเบียบปฏิบัติของฝั่งภิกษุณีที่มีรายละเอียดถึง 311 ข้อ 3. มหาวรรครวบรวมเรื่องราวสำคัญที่เป็นต้นแบบ เช่น วิธีรับคนเข้าบวช การทำจีวร หรือแม้แต่เรื่องอาหารและยาที่ทรงอนุญาต 4. จุลวรรคเก็บตกรายละเอียดปลีกย่อยที่สำคัญ ทั้งเรื่องที่พักอาศัย การแก้ปัญหาความขัดแย้งในหมู่สงฆ์และมารยาทต่างๆ 5. ปริวารคัมภีร์ บทสรุปครับ เป็นการวิเคราะห์วิจัยว่าศีลข้อไหนเกิดที่เมืองไหน และมีที่มาอย่างไร เป็นเหมือนคู่มือตรวจสอบพระวินัยให้แม่นยำ ตะกร้าในใบที่ 2 พระสุตตันตปิฎกคลังแห่งนิทานและคำสอน ใบที่ 2 คือพระสูตรครับ ส่วนนี้แหละครับที่อ่านสนุกที่สุด เพราะรวบรวมเหตุการณ์จริงและการสนทนาของพระพุทธเจ้าไว้ แบ่งตามความยาวและความถนัดเป็น 5 นิกาย 1. ทีฆนิกาย พระสูตรยาว ใครชอบอ่านเรื่องราวประวัติศาสตร์ต้องเล่มนี้ครับ ทั้งฉากการปรินิพพานที่สะเทือนใจ หรือการเจริญสติแบบละเอียดในมหาสติปัฏฐานสูตร อ่านแล้วเหมือนเราได้นั่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ 2. มัชฌิมานิกาย พระสูตรปานกลาง เน้นเนื้อหาที่เข้มข้นขึ้นมาหน่อย ว่าด้วยการขัดเกลากิเลส และการบรรลุธรรมของพระสาวกองค์สำคัญ 3. สังยุตตนิกาย หมวดหมู่ตามเรื่อง จัดกลุ่มตามหัวข้อครับ เช่น หมวดตอบคำถามเทวดา หรือหมวดวิเคราะห์เรื่องขันธ์ห้า ช่วยให้เราเข้าใจหัวข้อนั้นๆ ได้อย่างแตกฉานในหลายแง่มุม 4. อังคุตตรนิกาย หมวดหมู่ตามตัวเลขจำง่ายมากครับ จัดตามจำนวนองค์ประกอบ เช่น ธรรมะหมวด 4 อย่าง ความเพียร4หรือความลำเอียง 4 ประการ เหมาะสำหรับคนชอบจัดระเบียบความคิด 5. ขุททกนิกาย หมวดเบ็ดเตล็ด รวมเพชรเม็ดงามสั้นๆ ไว้มากมาย ทั้งมงคลชีวิต เรื่องเปรตวิมานสะท้อนกฎแห่งกรรม ไปจนถึงชาดก นิทานสอนใจที่มีคติธรรมที่ลึกซึ้ง ตะกร้าใบที่ 3 พระอภิธรรมปิฎกแผนผังความจริงของชีวิต ใบสุดท้ายได้แก่ พระอภิธรรม คือวิชาการล้วนๆว่าด้วยสภาวะธรรมชาติที่ไม่มีคำว่า เราหรือเขา มีเพียงเหตุและปัจจัย 7 คัมภีร์ที่สายลึกต้องศึกษามีดังนี้ 1. ธรรมสังคณี คือคัดกรองสภาวะธรรมออกเป็นกุศล บาป หรือกลางๆ 2. วิภังค์คือการชำแหละชีวิตออกเป็นส่วนย่อยๆ เช่น ร่างกาย ความรู้สึก และความจำ 3. ธาตกถา มีจัดหมวดหมู่ธรรมะลงในธาตุต่างๆ เพื่อให้เห็นความจริงที่ไร้ตัวตน 4. ปุคคลบัญญัติ คือแม้จะเป็นธรรมะชั้นสูง แต่เล่มนี้ยังเมตตายกเรื่องประเภทของบุคคล มาอธิบายเพื่อให้สื่อสารกับโลกได้เข้าใจ 5. กถาวัตถุ คือคัมภีร์ที่ใช้โต้ตอบและไขข้อข้องใจเรื่องความเชื่อที่ผิดเพี้ยน 6. ยมก คือการถามตอบเป็นคู่ๆ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจให้คมชัด 7. ปัฏฐาน นี่คือสุดยอดคัมภีร์ครับ อธิบายเรื่องเหตุปัจจัย 24 ที่ทำให้เราเห็นว่าทุกสิ่งในโลกสัมพันธ์กันอย่างไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ ทุกอย่างมีที่มาและที่ไปเสมอ และนี่คือภาพรวมของพระไตรปิฎก ขุมทรัพย์ทางจิตวิญญาณที่เป็นทั้งระเบียบคือพระวินัย เป็นทั้งแรงบันดาลใจคือพระสูตร และเป็นความจริงอันสูงสุดคือพระอภิธรรม หวังว่า EP นี้จะช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพรวม และมีกำลังใจในการนำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ